สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเป็นเวลา ตอนนี้นะคะ เป็นเวลา 4 ทุ่ม 12 นาที 29 วินาทีนะคะ เราก็หิวข้าวใช่ไหมคะพิมพ์ เราก็เลย
ใช่
Ком танцем.
จะมากิน
Ich will nicht.
กุ้งสุกกับน้ำจิ้มนะคะ
Ком тринкер. Ich will nicht.
เดี๋ยวเราจะมาแกะกัน
โชว์น้ำจิ้ม
What?
เจนิน เจนิน talking with the video she sent.
ว้าว
I take the
ว่ามันมีน้ำไหลด้วย นี่ค่ะ
โอ้ยอะตอมกลิ่นแรงมาก
ไม่เป็นไรค่ะ
บ้าจริงอะตอมเอาถุงข้างล่างอันนั้นมาใช่
นี่ช็อกโกแลต ถุงนี้เหรอคะ
ใช่ นั่นแหละ เราจะเอาอันนั้นมาลอง
โอเคค่ะ
I say hi the video show mommy.
Hi. โอเค
ดีไหมวะ ไม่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 อะตอมเอาถุงออกให้อาเอาใหม่อาจะเปลี่ยนใหม่อาจะทำเป็นขยะ
หนูก็ว่างั้นแหละค่ะ
มา อันนี้เลอะ
อันนี้เป็นน้ำจิ้มนะคะ ทุกคน น้ำจิ้มที่ได้มา ตอนเย็นนะคะ เรากินข้าวไม่อิ่มค่ะ แล้วก็เลยมากินต่อกันตอนกลางคืน อันนี้เป็น แล้วเราก็มีอันนี้ด้วยนะคะทุกคน สตรอเบอรี่แก้เผ็ด สตรอเบอรี่นะคะ กินคู่กับน้ำพริกสูตรอภิม <laughs> อร่อยนะคะ
ใช่เหรอพริกเกลือ
พริกเกลือใช่ค่ะ แชบวย
มันมาอย่างนี้มานานแล้วนะครับ
เจนิน don't touch it.
เพียงแต่ ว่า
Yeah, put on and
ความเข้มข้น
และเราก็จะมาเริ่มกันเลยค่ะ
และก็การ
เดี๋ยวหนูไปเอาทิชชู่มาไว้
โอ้โหน่ากิน
แค่ไหนเร่งรัดแค่ไหนนะครับ ปีนี้เป็นปี
Oh, be careful.
นโยบายยาเสพติดจริงจัง1 ปีต้องเห็นผล มันยังมีข่าว
Yeah, she take the napkin.
รอบๆบ้านเราที่
Napkin.
จากการประชุมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วร่วมกับ
เอาทิชชู่วางไว้ตรง
สมาชิก
ตรงนู้นก็แล้วแต่
ตำรวจจาก
ตรงไหนก็ได้
ต่างประเทศเนี่ยก็ยังมีจับได้ในต่างประเทศบ่อยๆ
เฮ้ย
โดยเฉพาะที่ชิลีเพราะฉะนั้นเนี่ย
ยา
เราก็เชื่อว่ายามันออกและไอซ์เนี่ย
Mostly share, share, share. อือฮึ
เมืองไทยมันไม่ใช้อย่างนี้หรอกเป็นตันๆนะ
โอเค Baby, be careful, okay?
ครับ แต่ปรากฏว่างาน
อ่า go down let's go.
ไม่สำเร็จและมารับงานตายแทน
มาค่ะ เรามาเริ่มกินกันเลย
เพราะขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้ร่วมกันตรวจเข้ม เนื่องจากเป็นพื้นที่พิเศษ และทราบว่าฝั่งประเทศเพื่อนบ้านมีการผลิตไอซ์เพื่อส่งออกตามคำสั่งของนายทุน
อร่อย ยังไม่อันนี้มาก
คือเราก็ต้องปูพรมคนเราเพิ่มไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เราก็ต้องเพิ่มอุปกรณ์แทนตำรวจนะครับ แทนทหารนะครับ ในส่วนของทหารเขาก็มีอุปกรณ์ที่จะใช้หลายอย่าง
เย็นค่ะ จะบอกให้ว่ากุ้งเย็นมาก
อากาศยาน
แต่ยังนิ่มอยู่นะ
ไร้คนขับ ของตำรวจเนี่ยสิ่งที่จำเป็นก็คือเนี่ยการควบคุมเส้นทางให้มันมีเป็นใยแมงมุมให้เป็นตะข่ายให้ได้นะครับ
เย็นแต่ยังนิ่มอยู่ ใช่ค่ะ
เพราะว่าถ้าลำพังเนี่ย
ขออภัยสำหรับคนดูตอนดึกด้วยนะคะ
การที่จะจับเนี่ยไม่ใช่ว่า
1 กิโลไซส์ใหญ่เดี๋ยว 100
เขามาหาเราเรารอตรงนี้แล้วมันจะมา อันนี้เนี่ยถ้าไม่มีเครื่องมือเสร็จนะครับ
ว้าว
แล้วเครือข่ายที่มันจะหลบหนีออกไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็ต้อง
อุ๊ยอร่อยจัง
มันเป็นกุ้งแชบ๊วย
ตามออกไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ท่านนายกมีนโยบายให้สนับสนุนอุปกรณ์พวกนี้ผมว่ามาถูกทางแล้วก็เป็น
มีสองกล่อง
เดี๋ยวเรากินหมด
ประโยชน์ต่อการทำงานในด้าน
<laughs> กินหมดหนึ่งกล่อง
ยาเสพติดมาก
ขณะที่มารดาของผู้ต้องหาตกใจไม่ทราบว่าลูกชายไปรับงานขนยาแต่รถที่ยึดไว้เป็นรถของลูกชายที่เพิ่งซื้อมา
อีกหนึ่งกล่องเอาไปให้ปู่ พรุ่งนี้ก็มีกับข้าวอยู่ตั้งเยอะ ขออภัยในเสียงข่าวนะคะ เพราะว่า ใช้ทีวีในการตั้ง Be careful, okay?
แล้วรถนี่เขาถอยนานยัง รถคันเนี้ย
เกือบจะมี2 ปีแล้วค่ะ
อ๋อเกือบ2 ปีแล้ว จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าไอซ์รถใหญ่
สตรอเบอรี่จะมีขนาดเดียวค่ะลูกค้า
อยู่ในเขตกองกำลังชนกลุ่มน้อย และลำเลียงเข้ามาในพื้นที่อำเภอฝางอำเภอชัยปราการอำเภอเชียงดาวและอำเภอเวียงแหง โดยขณะนี้สถานการณ์ไม่สงบในประเทศเพื่อนบ้าน
อาร์มดีอาร์มดี
และมีการกวาดล้างกลุ่มอิทธิพลสิ่งผิดกฎหมาย จึงคาดว่ายังมีไอซ์ล็อตใหญ่
และกุ้งตัวแรกของเรา
ประชิดอยู่ตามแนวชายแดนหลายด้านของประเทศไทย สุมนาแก้วเจริญ
เจนิน
จิ้มกับน้ำจิ้ม
วงศ์ข่าวสามมิติ
go down.
รายงาน
Okay.
โอเค
พักสักครู่นะคะ ช่วงหน้าคุณสถาพรไปร่วมภารกิจเก็บกู้ซากอวนที่ไปติดบริเวณเรือหลวงเพตรา ที่เกาะมันนอกจังหวัดระยอง ซึ่งปลดระวางและใช้เป็นแหล่งปะการังเทียม แต่ปรากฏว่าอวนไปครูดทำให้ระบบนิเวศเสียหาย
ปกติจะมีขนาด100 กรัมค่ะ หากลูกค้าต้องการรวมถุงใหญ่สามารถแจ้งเป็นเมนูพิเศษได้ค่ะ
เหมือนอยู่ในสวรรค์
สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max
ตัวอย่างลูกค้าสั่งซื้อ
แต่เผ็ดนะคะ
ท้องเสียปวดท้องแน่นท้องมองหายาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน
สตรอเบอรี่ 100กรัม 5ถุง
ผิวสวยดูใส ใช้เรยา
ลูกค้าสามารถแจ้งให้แอดมินรวมในถุงใหญ่เป็นจำนวน500กรัมได้ค่ะ
ความห่วงใยให้กันได้ทุกวัน ไม่ต้องรอ
ขนาด 500 กรัม2ถุง
นี่คือที่รองจาน เอาน้ำก่อน
เลือกใส่ใจตัวเองด้วยความอร่อย
ไม่ไหวเผ็ด เพิ่งกินตัวแรกเองนะ
ราคา 1,200 บาทค่ะ
เลือกนมสเตอริไลซ์ตราหมี ให้ทุกวันเป็นวันดีๆ นมสเตอริไลซ์ตราหมี
เจ้านินเห็นแล้ว
ความห่วงใยที่ให้กันได้เลย ไม่ต้องรอ
เห็นโค้ก
ใส่สบายกัน UV ในวิเดียว
ปกป้องคุณจากรังสี UV ได้มากกว่า 90%
ได้เลยค่ะลูกค้า
Uniqlo UV Protection สบายทุกที่
กัน UV ทุกวัน โลตัส กรอบ อร่อย
ระวังมันเลอะนะเจนีน
ทุกซอง
ระวังเยลลี่เลอะนะจ๊ะ
แพ็ครวมถุงใหญ่
คุณรู้ไหมว่าแค่สิ่งเล็กๆ ก็ช่วยเติมกำลังใจให้เราได้ ดื่มเนสกาแฟแล้วออกไปทำอะไรดีๆในโลกของคุณ
ฝันอยากตื่นมาผมสวยแต่ สลาย เพราะผมเสียเปราะขาดร่วง
Jay,
อืม
ใช้แพนทีน
Mommy and Sister Tom eating seafood.
ฟื้นบำรุงเสียเปราะขาดร่วงถึง
It's hot.
10 เท่า
Spicy.
ผมแพนทีนสวยได้ไม่หงอโชค
แม่กับพี่ตอมกำลังโซยอยู่ ขอส้มตำด่วน
อืม ต้องจัดแล้ว
เหมือนที่ในนั้นเขากินอะไรนะ กุ้งแดงสเปน
อืม
ของเราเอากุ้งนึ่งไปก่อน
แก้ขัดไปก่อน ใช้โทรศัพท์โทร โทรศัพท์ตรงนู้นฮัลโหลค่ะ ขอส้มตำด่วนค่ะ ส่งที่ห้อง301
Jay, you want to locking?
จากกรณีที่นักดำ
Oh, yes, you can.
ล้อมขนาดใหญ่
Okay, it's okay, you can.
ที่บริเวณเกาะมันนอกอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
No beef, okay. You can make it.
ไม่เร่งเอาออกไปอาจจะส่งผลทำให้ปะการังฟอกขาว
Go.
ว้าว ฟังไม่ออก
นิเวศโดยรอบนะคะล่าสุด
อ๋อ น้องบอกว่าน้องจะรอ
Nothing.
ร่วมกับ
Okay.
ภาครัฐเอกชน และอาสาสมัครภาคประชาชนในจังหวัดระยอง เปิดปฏิบัติการดำน้ำลงไปสำรวจ และเก็บกู้พบซากอวนและขยะจากการทำประมง
กู้อวน
น้ำหนักรวมกัน
ซากอวนคืออะไรอะคะพิมพ์
ค่ะติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จาก
เป็นเหมือนแหแบบเนี้ยที่หาปลา แต่ว่ามันจะมีขนาดใหญ่มาก
นี่เป็น
เขาก็เลยเรียกเป็นอวนมันจะยาวทอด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 ไปเลย
นะครับ โดยนำกำลังพลแล้วก็เรือ เพื่อที่จะมุ่งหน้าออกสู่ท้องทะเล ไปเก็บกู้อวนขนาดใหญ่ที่กำลังปกคลุมเรือหลวงเพตรา ที่จมลงไปเมื่อ 10 กว่าปีก่อนนะครับ นี่ถือว่าเป็นแหล่งระบบนิเวศที่มีความสำคัญมากนะครับ หากไม่เร่งเก็บกู้ออกไป ก็อาจจะส่งผลในระยะยาวครับ
เขาบอกกินข้าวแล้วลูกค้าจะมาเยอะ
จริงด้วย
ขบวนเรือที่นำโดยกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
What you doing?
เรือภาคที่1แล่นออกจากท่าเทียบเรือมุ่งหน้ากลางทะเลอ่าวไทยบริเวณเกาะ
โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ อิ่มมาก ๆ เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปนอนแล้ว แล้วพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้า
อวนล้อมที่เคยเป็นแลนด์มาร์คสำคัญกำลังได้รับผลกระทบจากอวนและซากอุปกรณ์จากการทำประมง
ขอ
แผ่ขยาย